พวกเราเฝ้ารอทุกคืนเพื่อออกตามหาและเชิญชวนมาเพื่อนคนใหม่ที่มาเล่นกับเราตลอดหลายปีนี้มีแต่ความเหงาพวกเรายังคงเล่นเนื้อของเพลงเดิมที่จำในวันนั้นในตอนนี้ผู้คนกลัวฉันเฝ้ารอวันคืนที่ฉันจะพังให้พวกเราได้เข้าไปอย่าไปกันพวกเราไว้พวกเราไม่ใช่อย่างที่พวกนายคิดพวกเรานั้นมีแค่ดวงจิตที่ถูกเข้าใจว่าทำผิดจนต้องกลายเป็นผู้ผิดต่อไปพวกเรานั้นเดียวดายเข้ามาขังพวกเราไว้ตั้งแต่ปี 1987 จะไม่เป็นเพื่อนกับพวกเราหรืออยู่ในนั้นก็เลือกเอาขึ้นอยู่กับที่นายต้องการหาคืนบ้านแฟรดี ที่นี่นายยังอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ ทำไมนายยังอยู่ข้างในหาคืนบ้านแฟรดี ที่นี่นายยังอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ ทำไมนายยังอยู่ข้างในหาคืนบ้านแฟรดี น่าประหลาดใจที่ยังเห็นนายเขาอยู่ในคืนต่อมานายควรเริ่มที่จะต้องตามหางานที่แห่งใหม่และพูดเกิดได้มันคลายมากมายเมื่อนายนั้นอาจเคยอยู่กับพวกเรามาก่อนที่พวกเราจำได้ทั้งหน้าตานายคนที่ปิดประตูใส่หน้าให้พวกเราได้เข้าไปอย่าไปกันพวกเราไว้พวกเราไม่ใช่อย่างที่พวกนายคิดพวกเรานั้นมีแค่ดวงจิตที่ถูกเข้าใจว่าทำผิดจนต้องกลายเป็นผู้ผิดต่อไปพวกเรานั้นเดียวดายเข้ามาขังพวกเราไว้ตั้งแต่ปี 1987 จะมาเป็นเพื่อนกับพวกเราหรืออยู่ในนั้นก็เลือกเอาขึ้นอยู่กับที่นายต้องการหาคืนบ้านแฟรดี ที่นี่นายยังอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ ทำไมนายยังอยู่ข้างในหาคืนบ้านแฟรดี ที่นี่นายยังอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ ทำไมนายยังอยู่ข้างในหาคืนบ้านแฟรดี